อะไรครับเนี่ย เป็นไร
เอานี่ขึ้นก่อนแม่ง
เจ็บไหมโอ้โห
เอาดูรถมันดูขึ้นเนาะ
เดี๋ยว ออกมาเบาๆ ลืมบอก ได้แผลเลยกู
ได้แผลเลยมา
เกือบชนเว้ยกูได้หักลบเว้ย
โอ้อะไรเนี่ยเอาหายขึ้นก่อน
เอาอะไร
เดี๋ยว เอาขึ้นทีละคันขึ้นทีละคัน
ขึ้นทีละคันก็ได้
ใจเย็น
เจ็บมากไหมเนี่ย เอาขึ้น
ลื่นใช่ไหม
เนี่ยมันมีหลุมตรงเนี้ยผมเลย
อะไรครับเนี่ย
หลุมคือกันแม่งโดนหลุมเลยนะ
ลืมบอกก็เบาๆเข้ามา น่ะเคยหลายรอบแล้ว
หนึ่งสองแป๊บนึงจำคัด ถอนเกียร์ก่อน ขึ้นไงวะเนี่ย
เชฟมาหกเลย ฮะ
อะไรนะ
มาเกียร์หกเลยเหรอ
เกียร์โอ้โหจะใส่เนี่ยแหละ
โอ้อะไรครับเนี่ย
หนึ่งสอง
ไปหมดเลย เดี๋ยวยกให้นั่นแหละ
เดี๋ยวยกให้หนึ่งสองมา ทีละ
เกียร์วางแล้ว
หนึ่งสองโอ้โห ไม่แตะนะ
โอเคอะไรครับเนี่ยลงมาหมดเลย หัวแล้วหันมาเอ้าไปหมดเลย
ไอ้วุฒมันจะไปทางนู้นไอ้วุฒมันจะเอียงไปทางนู้น
ไปจับฝั่งนู้นไปจับฝั่งนู้น
จับไว้
ไปจับฝั่งนู้น
มาหนึ่งสอง
ไปบอกให้ไปจับให้ฝั่งนู้น อะไรครับเนี่ย
ลื่นเลย
โอ้โห
ไอ้วุฒ
ตั้ง
จับไป
ตั้ง
อันนู้น
ขับไปข้างหน้าก่อน ขับไปข้างหน้าก่อน
เป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรมากครับ แม่โค้งอันตราย ไม่เป็นไรครับพี่
ไม่เป็นไรพี่
ครับ โอ้โหอะไรครับเนี่ย
โอ้ยงั้น
ขับได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวขับขึ้นเนาะ เอายก หนึ่งสอง
อย่าให้ปล่อยทับผมนะ
โอ้โห
เกียร์ไหนนี่ มีบอกเกียร์ไหม เฮ้ยขับได้ไหมเนี่ย
ขับได้ไหมน่ะ
ขับได้อยู่
เป็นไรบ้างเดี๋ยวพาไปทำแผลก่อนโอ้โห ไม่ได้ใส่ถุงมืออีกนะ
โอ้โหจบเลยกู
เดี๋ยวพาไปทำแผลก่อน
ปิดเปิดใหม่
ปิดสวิตช์เปิดใหม่
กูกลัวกูชนกูหักลบเลย
ลงทุ่งเลยเนี่ย มันขับขึ้นเนาะ เดี๋ยวพาไปทำแผลก่อน
เคลียร์เบรกหัก จบแล้วไอ้เชี่ยทริปแรกพากันเล่นแล้ว เหี้ย
กูก็กลัวกูเสีย
เสียบนะ
ที่เด็กกูหักลบ
แม่งโค้งก็มาไปเดี๋ยวคน อันนี้หนักสุดเลย
โอ้โห ชันดาวเลยถอยหลังดิ
เดี๋ยวดับก่อนยกขึ้น ยกหน้าขึ้น
สองคันลงป่า ดูหน้าเชื่อ
โอ้
แตกหมดเลย
จบเลย
อะไรเนี่ย
ยกหน้ายกหน้ายกเลยจับ
ยก
ไหนโชคจับตรงไหนจับโชคอ่ะ
ปุ๊บ โอ้หนักนะ
นั่นแหละ ดัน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 ตั้มดันตูดเลย
เอาจับด้วย
เดี๋ยวนะสตาร์ทเลย
ไม่ต้องมันฟรี
มันฟรี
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 เดี๋ยวจบไอ้ไปหาไอ้ไปทำแผลแล้ว เกียร์เขาเกียร์ด้วย
ไปเลย
ขึ้นขึ้นขึ้น โอ้ย อะไรครับเนี่ยไปกันหมดเลยกูว่าแล้ว
ตอนแรกผมจะลงแล้ว แต่ผมคิดว่ามันเทโค้งพ้น